สับหน่อข่าไปต้มแลงจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ค่ำมาแลงมาก็หาแนวไปอยู่ไปกิน บ่มีแนวสิกินแล้วก็เก็บผักเก็บ นี่ หน่อข่าไปต้มจิ้มแจ่วยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย หิ้นจ่อหู มื้อคืนก็กินหน่อไม้แล้วจ้ะ มื้อนี้ก็สิกินหน่อข่า คุณตาก็เสียหญ้าต้นบักหุ่ง คนมันอยู่ซื่อๆ บ่เป็น คุณยายก็หาเก็บเอาผักเอามีไปต้มจิ้มแจ่วเนาะจ้ะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เตรียมตัวเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ หาหยังติดไม้ติดมือไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะจ้ะ หาติดไม้ติดมือไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หน่อข่า <laughs> เอาแต่หน่อก็บ่ดีเนาะจ้ะเนาะ เอาต้นมันนำ บางเทื่อหัวเพิ่นก็แก่ก็มีเนาะจ้ะ ไปกินมันก็เป็นเฟื่อนๆ เผ็ดๆ อยู่เด้ ถ้าเพิ่นแก่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าหัวเพิ่นแก่มันก็เป็นเฟื่อนๆ เผ็ดๆ โอ้ย ยุง ยุงกัดหู ค่ำมาจั่งใดค่อยหีนหาย แต่ปานนั้นย้องอย่างดีว่าบ่มีหีนมียุง จะไปใส่ต้มไก่หัวข่าอ่อน จะไปเก็บเอาตะไคร้มาจ้ะ เก็บเอาตะไคร้ เตรียมยามมาพร้อมนะจ๊ะ เตรียมยามมาพร้อม เตรียมยามมาด้วย ไปล้างบ้าน อยู่นาอึดน้ำ ได้แล้วเด้อจ้า ได้หน่อข่าแล้ว สิไปหาเอาผักอีตู่บัดนี้ ผักอีตู่แล้วก็สิไปเอาตะไคร้เนาะจ้ะ เอาตะไคร้แล้วก็จะเมือบ้าน ยุงพี่น้อง ยุง ยุงหลาย ค่ำมาแล้วยุง ปานนั้นว่าบ่มียุง ถ่ายยากเด้อบาดนี้ ไปเก็บตะไคร้ เก็บผักอีตู่กลับบ้านกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงกัดแก้ม นี่ขนาดนี้มันยังบ่ยอมออกอยู่ <laughs> เนื้อยายคือสิหวานค่ะ โอ้ เลือดยายคือสิหวาน ยุงมักกัด เก็บผักอีตู่แล้วจ้ะ เก็บผักอีตู่ นี่จ้ะพี่น้อง มาเอาข่าเอาตะไคร้ โอ้ย น้ำไหลลงมาก็จืนเด้บัดทีนี้ ข่าตะไคร้ปลูกไว้ก็บ่ได้มาเอาไปกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เอาแต่อยู่บ้านเฮ็ดกินเนาะจ้ะ เพิ่นถืกน้ำเพิ่นก็สิสดชื่นติ หักไปไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปย้ายใหม่ ไปปลูกใหม่ เก็บเอาไปอีตู่กันจ้ะพี่น้อง เก็บมาส้วมนี่คนนี้ละมันค่อย ว่าสิเอาไปปลูกบ้าน ฝนก็บ่ทันลงเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็บ่ทันลง ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักลุงตู่ว่าซั่นว่า นี่จ้ะ เก็บเอาผักอีตู่ มันก็จะเป็นตะไคร้ ข่ากับตะไคร้นี่ปลูกไว้คนละหม่องนะจ๊ะพี่น้อง บ่ได้เอากรรไกรมาหนีบเอาพี่น้องเอ้ย ใส่มือเด็ดเพิ่นสิป่งให้เฮาบ่ หยุ่มนี่ก็งามเลยจ้ะ มีแต่งามๆเลย อันนี้ก็เป็นใบหยิกใบลายคือมันเอาโลดหั่นนี่ อุ๊ย คือขึ้นมาเทิงต้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ต้นก็ขึ้นมา เอาไปปลูก เอาไปปลูกเลย เพิ่นถืกน้ำใหม่เนาะจ้ะ พอแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะ พอได้ไปใส่แลง ไปขั่ว ไปขั่วเนื้อเนาะจ้ะ ข่าก็ได้แล้ว ตะไคร้ก็ได้แล้ว บัดนี้ ผักอีตู่แล้ว ได้ฮอดต้นพี่น้อง ไปปลูกไว้บ้านพอดีนั่นล่ะ เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เสียดาย ของอยู่ของกิน เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มบ่ได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มบ่ได้ ต้นมะม่วงบักมี่ก็แห้งแล้งพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งคัก นี่เฮ็ดข้างบักบวบให้บักบวบอย่างดี ฝนบ่ตกลงมาดินก็แห้งก็แฉะ ได้ผักอีตู่พี่น้อง ได้ฮอดต้นไปปลูกบัดทีนี้ เก็บผักอีตู่จั่งใดหลกเอาฮอดต้น <laughs> เก็บผักอีตู่จั่งใดหลกเอาฮอดต้นพี่น้องเอ้ย ยายละงึดยายแล้วล่ะบัดนี้ ยายก็สิมาตัดเอาตะไคร้ก่อนเด้อจ้ะ ตะไคร้ ได้ผักอีตู่ก็ต้องเอาตะไคร้ไปนำเนาะจ้ะเนาะ ไปซื้อเพิ่นก็ 5 บาท 10 บาท หลายเทื่อมันก็หลายสิบเนาะจ้ะ หลายเทื่อก็หลายห้า ออกมานาก็ตัดไปพร้อม ต้นเพิ่นก็งามๆ เลยจ้ะ ออกมานาก็ตัดไปพร้อม ของเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะจ้ะ ในครัวเรือนเฮา เอาไปใส่ถุงมัดดีๆ เอาอันกระดาษพันๆๆ ใส่ถุง ใส่อันถุงยางมัดปากดีๆ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ กินได้โดนจ้ะพี่น้อง กินได้โดน แต่ว่าคุณยายก็บ่เอาไปหลายดอก เอาไปพอกินหมดจักสองมื้อเนาะจ้ะ เพราะว่ามานาซุมื้อ มานาซุมื้อ เอาไปนำมื้อละน้อย มื้อละเล็กละน้อย แต่ว่าผักอีตู่เราเก็บไปไว้หลายบ่ได้จ้ะพี่น้อง ถ้าถืกตู้เย็นเอาออกมาเนาะ เพิ่นจะใบช้ำ ใบลวกนะจ๊ะ บ้านเราเอิ้นใบลวกเนาะ มันจะเป็นใบลวกๆ ช้ำๆ ดำๆ มันก็จะเฮ็ดกินบ่แซ่บ เราเก็บไปส่ำนี้ก็ได้ใส่สองเวลาเนาะจ้ะ ได้ใส่สองเวลา ไปใส่ขั่วเนื้อ ใส่สองเวลาพอ ใบเพิ่นงามๆ เลยจ้ะ ใบเพิ่นเอาไปใส่ต้มไก่ นึ่งปลา แล้วก็ทอดไป ของอยู่ของกินเฮาปลูกไว้นา ปลูกไว้ไฮ่ไว้นาเนาะจ้ะ ถ้าเฮามีโอกาสออกมาไฮ่มานา บ่ได้ไปทางใดก็เก็บไปไว้ถ้ากินถ้าอยากเนาะจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากิน ใบเพิ่นก็ใช้ได้เด้อจ้ะ ใช้ได้ เฮาก็หัก หัก หักออกเลยจ้ะ หัก เฮาก็พัน พัน พัน ใส่ตู้ไว้จ้ะพี่น้อง ใส่ตู้ไว้ ไปต้มกินน้ำใบตะไคร้ก็ได้ ต้มกินน้ำใบตะไคร้ ใส่น้ำตาลน้อยๆ เนาะจ้ะ ก็เป็นประโยชน์เด้อจ้ะ ใบตะไคร้ แก้เจ็บ แก้ปวดเข่าปวดหยังก็ได้ แก้ปวดเข่าปวดหยังก็ได้ เป็นเทิงอันองค์ประกอบอาหารเฮานำเนาะจ้ะ องค์ประกอบอาหารเฮาคือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ถ้ากินได้ก็ดีเนาะจ้ะ แก้เจ็บขาปวดแข้ง เจ็บแข้งปวดขา แก้อันเข่า เข่าเคล็ด เข่าอันนี้ ขัดยอกเนาะจ้ะพี่น้อง ตะไคร้นี่บ่แม่นของอันห่างๆ เด้อจ้ะ ของดีเติบหนึ่งอยู่เด้ ตะไคร้เฮานี่ของดีเติบหนึ่งอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าของห่างๆ เลย ได้หลายอย่างแล้วจ้ะพี่น้อง ได้เทิงตะไคร้ ได้เทิงข่า ข่าเอาไปล้างบ้านจ้ะ ได้เทิงตะไคร้ ได้เทิงข่า สิ่งที่ประกอบอาหารเฮาได้แล้ว ก็เตรียมตัวกลับบ้านจ้ะพี่น้อง เตรียมตัวกลับบ้านเนาะ ได้เวลากลับบ้านเฮ็ดอาหารการกินเฮาแล้ว คุณตากลับบ้านเดี๋ยวนี้บ่ โอ้ ดอนนี่แล้วก่อนพะนะ <laughs> เสียหญ้ากำลังม่วน <laughs> เพิ่นเสียหญ้ากำลังม่วนเนาะจ้ะ นี่เพิ่นคนอยู่ซื่อๆ บ่เป็น พ่อบ้านข่อยลาวมันมันมัน ลาวอยู่ซื่อๆ บ่เป็น มานาลาวก็มาผู้เดียว ลาวก็บ่ได้มานอนเว็นจ้ะพี่น้อง ลาวก็มาเฮ็ดเวียก มื้อใดคุณยายบ่มานำ เพิ่นก็มาคนเดียวเนาะจ้ะ คุณยายก็อยู่บ้านเป็นหมู่ผู้เฒ่าเนาะจ้ะเนาะ ดูแลผู้เฒ่า มื้อนี้เพิ่นว่าสูบน้ำใส่ข้าว เพิ่นเลยชวนยายออกมาเบิ่ง ย้านเฮ็ดหยังบ่ถูกใจ เพิ่นก็เลยเอายายออกมานำ คุณยายก็เลยออกมา <laughs> ออกมาไฮ่มานาเนาะจ้ะ มาเบิ่งว่าสิสูบลงไฮ่ใดแหน่ สิเอาไปหม่องใดแหน่เนาะจ้ะเนาะ พอดีแล้วคุณยายก็เลยว่า เออ ถือโอกาสมาหาผักไปไว้ถ้ากินเนาะจ้ะ ไปไว้ถ้ากินแลง ไปไว้ถ้ากิน กินเช้ากินแลง มื้อหลังก็มาอีกคือเก่า ค่อยเอาไปใหม่เนาะจ้ะเนาะ มื้อหลังก็มาอีกคือเก่า เอาไปใหม่ ได้หลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้เอาใบตองมาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ เอารวมๆ กันไปในยามเนาะจ้ะพี่น้อง ไปฮอดบ้านค่อยไปเก็บออกเนาะจ้ะเนาะ ฮอดบ้านค่อยเก็บออก ทักทายกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่